เฮาสิสบายใจกว่า
เออ บ่เดี๋ยวนี้มันไปบ่ยาก ปานนั้นแม่นบ่เขาสัมภาษณ์เขาจั่งซี้เนาะ บ่ยากปานนั้นแม่นบ่
แล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวง
แล้วแต่ดวงเออแม่นอีหลีแหล้วเนาะ
ลางคนเขาก็ฮอดบ่ถาม
ลางคนบ่ถามก็ผ่านเลย
เฮาก็ดันแล้วว่าเฮามาเที่ยวเฮาก็จองโรงแรมจองหยังอีหลีเอาแล้ว
อืม แต่ว่าถ้าเราไปบัดนี้เราใช้เงินบ่หลายเลยเนาะ ใช้ 2-3 หมื่นบ่30,000ค่าเครื่องบินต่อคนบ่
30,000กว่า
สอง
แต่ว่าหนูรับประกันค่ะถ้าเฮาผ่าน ตม.เข้ามาได้น่ะงานล้น
อืม
งานบ่อึดอีหลีงานหลายคักบ้านเขา เขาอยากได้เงินมื้อนี้เขาก็ออกไปเฮ็ดงานได้เงินเลย
โอ้ เออเออ เข้าท่าว่ะ
เขาอยากได้เงินทุกมื้อเขาก็ออกไปทุกมื้อก็ได้
เอ้ามันบ่มีเจ้านายตายตัวบ่ หรือจั่งใด
มีก็มีคนหางานจังพวกหนูก็มีเฒ่าแก่
อา
แต่ว่าก็เขาก็เปลี่ยนงานให้เขาเรื่อยนะ
อืมเฒ่าแก่นี่บ่แม่น
แต่ว่าก็พักหม้องเก่านี่ล่ะ
เฒ่าแก่บ่แม่นเฒ่าแก่เจ้าของสวนแม่นบ่หมายถึงว่าเฒ่าแก่หาสวนให้เฮ็ดจั่งซี้บ่
บ่บ่บ่จ้ะ
โอ้ลักษณะเฒ่าแก่ที่ว่าหาสวนให้เฮ็ด
ถ้าเฮาอั่น ถ้าเฮาอยากอยู่แบบสวนประจำก็ได้นะเฮาก็ไปอยู่นำเฒ่าแก่สวน
อืม
แต่ว่าจังพวกหนูอยู่คือจังเป็นออฟฟิศแหมอ้าย
เป็นออฟฟิศ เออ
จ้าเป็นคือออฟฟิศแบบว่าเช้ามาแล้วแต่เขาสิแพลนให้เฮาไปไสแหม
อา อืม
ก็โอเคอยู่จั่งซี้สบายใจคือจังเฮาเฮ็ดงานนำกรุงเทพหั่นล่ะก็มาพักห้องเจ้าของแหม
ก็แม่นแหล้วมันก็ <laughs> สบายใจเนาะมันได้เงินหลายอยู่บ่
จ้าก็คือเลิกงานมาเฮาก็กลับบ้านคือเฮาอยู่กรุงเทพแหม
เนาะ อืม มันได้เงินจั่งใดน้อง เงินเขาจ่ายจั่งใด
ตอนนี้ผู้หญิงก็แสนกว่าก็ตีเป็นเงินเฮาก็ประมาณ3,000เนาะต่อมื้อนะ
โอ้ได้มื้อละแสนวอนเลย
ผู้หญิงผู้ชายหลายแล้วแต่งาน
โอ้ตกมื้อละ3,000
ผู้ชายก็สิ3,000น้อยๆกายผู้หญิงอีก
อืม มันก็โอเคนี่หว่า3,000ต่อเฮ็ดจั่งใดสิผ่าน ตม.ได้เนาะมันไปเนาะ มันยากอยากไปอยู่เด้
เอา
<laughs> อยากไปอยู่
กินอิ่มกินหยังเฮาก็ยังมีเหลือเก็บอะเว้าส่ำนั้นล่ะ
<laughs> เออ อยากไปอยู่อะเขาได้จ่ายค่าห้องค่าหยังบ่นี่ค่าเช่าค่าหยัง
ได้เองค่าห้องก็ตกประมาณจ้างพวกหนูนี่ ก็ประมาณ6,000กว่าสินะตีเป็นเงินไทยนะ
โอ้6,000ก็บ่หลายแล้วถือว่าบ่หลายถ้าตีเป็นเงินไทย
ก็บ่ซ้ำหลายถ้าเปรียบเงินเขานะ
เออถ้าเปรียบใช้เงินเขาเราก็ได้มื้อละ3,000เนาะ2,000 3,000พันกว่าเราก็ค่าห้องก็ มันก็โอเคล่ะ
เขาอยู่กินเองแต่ว่า จากอยู่นี่ถึงเขาที่อยู่ที่กินซ้ำใดมันก็ยังเหลือแหม่ไอ้
แม่นเพราะว่ามันอยู่กินบ่ลำบาก บ่ลำบากเนาะบ่ลำบากแรง โอ้ถ้าอยู่เมืองไทยนี่ใช้เงินเกินตัวบ่ได้เลยหนักเลยล่ะ
แม่น
ใช้เงินเกินตัว ล็อกเลยตายเลย มันก็ดี อันแฟนอยู่บ้านใด
เอาถ้าผ่านมาได้เขาก็มางานเกษตรเขาก็ไปเข้าโรงงานก็บ่ได้ยากมันงานหลาย
โรงงานก็เฮ็ดได้อีกบ่นี่
ว่าแต่ขอให้ผ่านมา
โอ้ เฮ็ดเฮ็ดงานโรงงานก็ได้
นี่คือกรุงเทพล่ะเว้าซ้ำนั่นล่ะคือบ้านเฮาล่ะ
เออ อืม มันยามวันหยุด
แต่ว่าประเทศนี้เขาเป็นเมืองเฮ็ดงานเด้
อืม
จังวันหยุดหน่อย คือเขามีงานทุกมื้ออะ
อืม มีงานทุกมื้อเลย
วันหยุดเขาจะบ่ค่อยหลายคือบ้านอื่น
เออ
แต่ว่าก็เฮ็ดงอกๆแงกๆไปเรื่อยๆก็สบายใจเด้
ก็สบายใจแล้วบ่มีคนมา
จังหนูสิล่ะหนูก็เก็บพริกไปเฒ่าแก่ก็บ่มี
อืม อันมันไอ้บ่มีคนมา คุมมาหยังเราบ่เราเก็บไปเองบ่
บ่ค่อยมีก็มีเฒ่าแก่เพิ่นสั่งงานแล้วเพิ่นก็หนีสินะเฮาก็เฮ็ด
โอ้เพิ่น
งานให้เพิ่นได้ยอดที่เพิ่นต้องการส่ำนั้นล่ะ
โอ้เขาบ่ต้องคุมหยังมากมายเนาะแค่ว่าเฮ็ดงานได้ตามที่ต้องการก็พอ
จังพวกหนูนี่หนูขี่มอไซค์มาเองอยู่เดี๋ยวนี้นะ
ขี่มอไซค์
เจ้าหนูก็เข้ามาเฮ็ดงานเพราะว่าสวนนี่หนูมาซุมื้อ
เออ
หนูก็เข้ามาเก็บบักพริกให้เพิ่นแล้วก็เอาออกไปตั้ง
อืม
ฮอดยามเลิก5 โมงหนูก็เลิกส่ำนั้น
มันก็ง่ายปานนั้นเด้
นี่ล่ะงานหนูเป็นจังซี่ตอนนี้
<laughs> เออ
เลิกหนูก็ขี่รถกลับเองเพิ่นก็บ่ได้มาส่งเฮากลับเด้
อืม ก็คืออยู่บ้านเราเลยแม่นบ่เฮ็ดงานคืออยู่บ้านเราเลย
จ้าหนูตอนนี้งานหนูคืออยู่บ้านเฮา
อืม อืม
โอ้ยพวกเขาบ่เคยเฮ็ดมาเขาก็อยู่ได้หมด
อยู่ได้หมดอยู่ง่ายๆมันบ่ได้ว่าไปหักโหมเมื่อยอิหยังปานนั้นเนาะ
มันเมื่อยอยู่แต่ว่าเขาเห็นเงินแล้วมันมีแฮงเฮ็ดแหม
เออมีแรงเฮ็ดกว่าไอ้
มันก็งานเบางานหนักคือบ้านเฮาล่ะ
อืม อ้ายสิชวนพี่นางไปกันนะ <laughs> ไปเก็บบักพริก
ให้มาหนูก็อยากให้มาอยู่แต่ว่า ถ้าผ่านมาได้น่ะก็ ให้บอกเลยว่างานบ่อึด
บัดทีนี้เราไปแล้วเราผ่านเราสิโทรหาไผโทรหาโตบ่โทรหาติดต่อผู้ใด
หนูโทรหาหนูก็ได้หนูก็สิให้แท็กซี่ไปรับ
อืม อืมๆโทรหา
จ้าก็โทรหาหนูแต่ว่าหนูบ่อยากให้ที่อยู่เลยเพราะว่าเพื่อมันเกิดหยังเขาสิตรวจ
อาๆๆแม่น
ให้มาฮอดหนูค่อยติดต่อหนูนะ
เออๆก็แม่นก็แม่นจั่งซั้นล่ะให้คนไปรับแล้วก็ ค่อยไปพ้อกันอยู่พู้นเลย
จ้าบ่อืดแท็กซี่ก็บ่อืด
อืม ก็ดีเนาะเรามีคนรู้จักเนาะคันบ่รู้จักนี่มันก็ไปบ่เป็นแม่นบ่ซุมผู้ที่บ่รู้จักนะ
มาโลดห้องหับอีหยังก็บ่อืด
อืม ฟังใหม่ๆนี่ก็มีสองคู่ผัวเมียบ่มาอยู่คนบ้านใดล่ะ
จ้า ให้แค่นี้ล่ะหนูเฮ็ดงานก่อน
โอเคโอเคโอเคน้องโอเค
จ้า
เอาซ้ำนี่นะ
จ้า
หวัดดีหวัดดีแข็งแรงแข็งแรงสุขภาพแข็งแรง
จ้า